สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ห้องข่าวเล่าเรื่องค่ำนะครับ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมธงชัยคำวิเศษ
ผมสุรเชษฐ์สุรัตนชัยครับ
วสันต์ประกันศรีครับ
เอาละครับ วันนี้ติดตามกันต่อกับความคืบหน้าในประเด็นที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่นะครับสำหรับโจโชวอง
ครับก็เริ่มกันที่ทางด้านของโฆษกคสชนะครับพันเอกวินไทยสุวารียืนยันพร้อมทำตามหลักสากล เตรียมส่งตัวโจชัวหว่องกลับประเทศเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะบานปลายและไม่ห้ามกลุ่มต่างๆทำกิจกรรมวันสัญลักษณ์เดือนตุลาคมวอนยึดกรอบกฎหมายไม่ทำเหตุวุ่นวายครับ พันเอกวินไทยสุวารีนะครับโฆษกกองทัพบกในฐานะโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช เปิดเผยว่าคสชได้รับข้อมูลเป็นทางการในกรณีของโจชัวหว่องจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนะครับถึงสาเหตุในการกักตัวและส่งกลับประเทศต้นทางเนื่องจากมีวัตถุประสงค์ในการเดินทางเข้าประเทศที่ไม่ถูกต้องและอาจสุ่มเสี่ยงต่อความไม่สงบเรียบร้อยหรืออาจจะทำให้เข้าใจผิดกรณีมาใช้ประเทศที่สามเคลื่อนไหวทางการเมืองจนทำให้เกิดปัญหาบานปลายได้จึงจำเป็นต้องส่งตัวกลับโดยยืนยันครับการดำเนินงานของคสช.เป็นไปตามหลักสากลทุกประการนะครับพันเอกวินไทยยังบอกด้วยว่าเนื่องในเดือนตุลาคมนี้มีวันสัญลักษณ์ที่อาจจะมีการจัดกิจกรรมจำนวนมากคสช.ยืนยันครับจะไม่ห้ามทำกิจกรรมของแต่ละฝ่ายเพียงแต่ขอให้ทุกกลุ่มดำเนินการตามกรอบกฎหมายให้ถูกต้องไม่สร้างความวุ่นวายเพื่อให้บ้านเมืองมีความสงบเรียบร้อยครับ ก็ถ้าห้ามนะก็คงจัดไม่ได้ ของอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ครับ
เนี่ย มันมีตัว เริ่ม
สมคิดเลิศไพฑูรย์
สมคิดเลิศไพฑูรย์เห็นบอกศิลปินร่วมงาน
ครับ อืม
หงาคารวานเนี่ย
อ๋อ เป็นประเด็นกันอยู่ด้วยนะฮะอ่าแต่ว่ามาทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจกันบ้าง เมื่อวานก็อย่างที่บอกไปฮะ เรื่องของโจชัวหว่องเป็นที่พูดกันเยอะแยะมากมายกระแสต่างๆนี่นะฮะ ทางพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลนะครับ ระบุว่าไม่ได้ห้ามโจชัวหว่องนะครับสกายสดจากฮ่องกง แต่ว่าถ้าหากพบว่าทำผิดกฎหมายเนี่ยก็พร้อมดำเนินคดีอย่างแน่นอน ชี้นะครับว่าการผลักดันออกนอกประเทศเนี่ยทำไปตามพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองครับ พลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้านความมั่นคง เปิดเผยความคืบหน้ากรณีการจัดกิจกรรมปาฐกถา หัวข้อการเมืองของคนรุ่นใหม่ ที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โดยมีรายงานนะครับว่านายโจชัวหว่องแกนนำนักศึกษาประชาธิปไตยใหม่ฮ่องกง จะทำการสกายป์เข้ามาในภายในงานเนี่ยนะครับ ว่าไม่สามารถห้ามการจัดกิจกรรมดังกล่าวได้ เพราะถือว่าเป็นสิทธิ์และก็ยังไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมาย แต่หากพบว่ามีการกระทำผิดหรือว่าเข้าข่ายกระทบเป็นภัยต่อความมั่นคงเนี่ยก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายของประเทศไทย ซึ่งได้สั่งการครับให้สันติบาลแล้วก็ตำรวจท้องที่เฝ้าระวังไว้แล้ว ส่วนการผลักดันนายโจชัวหว่องครับออกจากนอกประเทศวานนี้นั้นเนี่ยยืนยันนะครับว่าไม่ใช่เป็นการทำตามคำสั่งของรัฐบาลจีนแต่ว่าเป็นการใช้กฎหมายพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองพิจารณาเนื่องจากมีข้อมูลว่านายโจชัวหว่องเป็นบุคคลที่ถูกขึ้นแบ็คลิสต์แล้วก็เป็นภัยต่อความมั่นคงจึงพิจารณาผลักดันครับออกนอกประเทศส่วนการที่นายโจชัวหว่องเนี่ยใช้การเปลี่ยนชื่อเพื่อเดินทางออกนอกประเทศเข้ามาที่ไทยเป็นเรื่องที่ประเทศต้นทางจะต้องพิจารณาดำเนินการตามกฎหมาย สำหรับกรณีนะครับกลุ่มนักศึกษาที่ออกมาเคลื่อนไหวแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เห็นต่างกับมาตรการของรัฐบาลไทยวานนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุว่าได้สั่งการครับให้ฝ่ายที่เกี่ยวข้องตรวจสอบหากพบว่าเข้าข่ายความผิดก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายสำหรับในวันนี้นะฮะที่จะมีกลุ่มนักศึกษาจัดสัมมนาในหัวข้อเหตุการณ์ หก ตุลาตามสถาบันต่างๆทั่วประเทศยืนยันว่าสามารถทำได้แต่ต้องไม่ใช่การปลุกระดมนะครับหรือว่าสร้างความแตกแยกไม่ได้สั่งการใดเป็นพิเศษครับเว้นให้ตำรวจท้องที่เนี่ยคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแล้วก็ดูแลความปลอดภัยเท่านั้นครับ ก็เป็นการชี้แจงจากทางเจ้าหน้าที่นะฮะ
อืมก็
เจ้าหน้าที่ตำรวจอืม
ครับเมื่อวานนี้ผมเห็นผู้บัญชาการสตมออกมาปฏิเสธไม่รู้เรื่องไม่มีชื่อ
ไม่รู้เรื่อง
<laughs> โจชัวหวังไม่ใช่เหรอ
อ่า ครับอ่าแล้วก็หลาย
อืม ก็ปฏิเสธก่อนหน้านั้นไง
แล้วก็ทางการไทยก็มีพูดนะว่า มีการขอทางจีนขอความร่วมมือมา
ครับ
แต่ล่าสุดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่าไม่ได้เป็นการเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นการที่ทำตามจีนแต่อย่างใดอันนี้อันนี้
อืม
พลตำรวจเอกศรีวราบอกนะตกลงก็ไม่รู้จะยังไง
<laughs> ประธานโทษ ไม่เอาคุณลองย้อนกลับไปดูคุณศรีวราพูดสิ
เออ อืม
ไม่ได้ทำตามจีนแต่บอกว่าเป็นบุคคลอันตราย
เออ เออก็นั่นไงก็ใครเป็นคนพิจารณาว่าเป็นบุคคลอันตรายใช่ไหม
เอา ถ้าจีนไม่ขึ้นแบ็คลิสต์ว่าเป็นบุคคลอันตราย
เออ ครับ
แล้วอยู่ๆเราจะไปบอกว่าไอ้คนนี้มันเป็นบุคคลอันตราย เป็นบุคคลอันตรายเพราะไปกางร่มเรียกร้อง
เออ
ต่อต้านรัฐบาลจีนที่ฮ่องกง
ครับ อืม
อืม
กางร่มอันตราย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคุณสุรเชษฐ์เรื่องเปลี่ยนชื่อโอ้อันนี้ก็เป็นประเด็นพอสมควรนะ
ฮะ คือจริงๆโจชัวหว่อง ถ้าชื่อเต็มๆก็คือโจชัวหว่องจี้ฟง
อืม
ถ้านายหว่องจี้ฟง
ครับ
คิดว่าไม่ใช่โจชัวหว่องก็ไม่ใช่นะ ก็ผมผมก็ไม่ทราบก็ไม่รู้ก็ถ้าปลอมชื่อมาเนี่ยก็วันนี้เนี่ยตรวจสอบเอกสารหลักฐานการเข้าเมืองแล้วบอกว่าเนี่ยปลอมแปลงเอกสาร
อืม ครับ
ก่อนที่คุณจะผลักดันออกนอกประเทศไอ้คนใช้เอกสารปลอมคุณต้องดำเนินคดีในเรื่องนี้ก่อนนะ
อืม
ถูกไหม
ครับ
นี่นี่คือมันผิดกฎหมายไทยชัดๆเนี่ย
อ่า
เพราะ สำแดงเอกสารเท็จ
อืม
สำแดงหนังสือ เพื่อที่จะเข้าเมืองเท็จ
อืม
อืม
ถูกไหม มันไม่ใช่แค่ผลักดันออกนอกประเทศมันต้องดำเนินคดีเพิ่มเติม
ก็เหมือนลักลอบเข้าเมืองอ่ะ
เออครับ
อ่ะก็ถูกไงถูกไหมไม่ไอ้ลักลอบนี่ไม่ใช่ละ
อืม อืม
ปลอมแปลงไงใช้เอกสารปลอมปลอมแปลงเอกสารถูกไหม
ปลอมแปลงเข้ามาอืมอืม
มันต้องดำเนินคดีอีกกระทงหนึ่ง
ครับ
อ่ะก็นี่ไงพอชี้แจงมาอย่างนี้
<laughs> ก็นั่นแหละฮะ
กลุ่มที่เขาเคลื่อนไหวทางด้านสิทธิมนุษยชน
อืม
ครับ
ครับ
ก็ออกมาแถลงการเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืมทันทีเลยครับ
อืม นะครับ ไปดูทางด้านขององค์กรสิทธิมนุษยชนนะครับ ทางด้านของ Amnesty ก็ออกแถลงถึงกรณีที่ฝ่ายไทยนั้นได้กักตัวและก็ส่งตัวโจโชวองเนี่ยครับกลับเป็นการปิดกั้นเสรีภาพนะครับในการแสดงออกครั้งล่าสุดของทางการไทย และแสดงให้เห็นว่าจีนนั้นใช้อิทธิพลกับประเทศไทย สำนักเลขาธิการใหญ่ Amnesty International กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรแถลงกรณีนักศึกษาและนักกิจกรรมจากฮ่องกงโจโชวองถูกกักตัวปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศและส่งตัวกลับโดยทางการไทยโดยระบุว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอกย้ำว่าทางการไทยเต็มใจที่จะปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกตลอดจนสะท้อนให้เห็นว่าทางการจีนใช้อิทธิพลกับไทยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งการกักตัวและส่งตัวกลับโจโชวองก็เป็นเครื่องสะท้อนให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลทหารของไทยจะทำทุกทางทุกวิถีเพื่อจะยับยั้งบทสนทนาทางการเมืองในประเทศแชมพาแชมพาพาเทลนะครับที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายวิจัยประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และแปซิฟิก Amnesty International ก็กล่าวว่า โจโชวองเนี่ยเป็นนักศึกษาและนักกิจกรรมในฮ่องกงเขาตกเป็นที่สนใจทั่วโลกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในฐานะหนึ่งในผู้นำการประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยในฮ่องกงที่เรียกกันว่าการปฏิวัติร่ม ก็ทั้งนี้เขาเดินทางมาประเทศไทยเนื่องจากถูกเชิญให้ร่วมพูดคุยในงานที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งเป็นงานรำลึก สี่สิบ ปีเหตุการณ์ที่ตำรวจทหารและกองกำลังกึ่งทหารใช้ความรุนแรงปราบปรามนักศึกษาไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า รัฐบาลไทยไม่ควรปล่อยให้ปัจจัยทางภูมิศาสตร์และทางการเมืองอยู่เหนือพันธกรณีด้านสิทธิมนุษยชนและเส้นเขตแดนของประเทศไทยไม่ควรถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือสำหรับปิดกั้นการพูดคุยเกี่ยวกับประชาธิปไตยตลอดจนเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับข้อกังวลในไทยและต่างประเทศ เป็นแถลงที่เรียกร้องถึงการปิดกั้นของไทยครั้งหนึ่งนะครับว่าจะน่าจะนำมาแก้ไข
อืม
อืมแต่จะว่าไปแล้วเนี่ยโจชัวหว่องเองก็เหมือนจะรู้ชะตากรรมของตัวเองตั้งแต่ขึ้นเครื่องที่สนามบินเช็คและก๊อกของฮ่องกงเพื่อที่จะเดินทางมาประเทศไทยอยู่แล้ว
อืม
ครับ
จึงมีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวของเจ้าตัวเองไง
ครับ
อืม
บอกว่าก็ไม่รู้ชะตากรรมของตัวเองว่าการเดินทางไปยังประเทศไทยนั้นเนี่ยจะประสบชะตากรรมเหมือนที่ตัวเองเคยเดินทางไปที่มาเลเซียเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วหรือเปล่า
อืมอ่า
ครับ
โจชัวหว่องเคยเดินทางไปฮะ
แต่เมื่อ แต่เมื่อวานเนี่ยถ้าดูใน Facebook ของ บี บี ซี ไทยนะคุณสุรเชษฐ์
อืม
ก็มีการสัมภาษณ์โจชัวหว่องทันทีที่ลงเครื่อง
อืม
โจชัวหว่องเนี่ยก็พูดนะครับประมาณเป็นเป็นซับที่แปลมาครับบอกว่าถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยควบคุมตัวนาน สิบสอง ชั่วโมง
อืม
แล้วตัวเองเนี่ยก็พยายามที่จะถามเหตุผลจากเจ้าหน้าที่
อืม
ครับ
ครับ
ว่าทำไมถึงต้องควบคุม
อืม
ก็บอกว่าไม่ได้รับการยืนยันหรือว่าไม่ได้รับการชี้แจงเหตุผลนะ ว่าทำไมถึงต้องควบคุมตัวเขา แล้วก็การที่ถูกส่งไปสถานีเห็นบอกว่าน่าจะเป็นสถานีตำรวจบริเวณใกล้ๆกับทางสนามบินสุวรรณภูมินั่นแหละ
อืม อ๋อก็เอ่อเขาเรียกสภ.สุวรรณภูมิแหละ
อืม อืม
นะครับที่เป็นสถานีตำรวจตั้งขึ้นมาใหม่เพื่อ
ครับ
ดูแลพื้นที่ของสนามบินสุวรรณภูมิโดยเฉพาะ
อืม
นะครับ
นะ
<laughs> ก็อย่างที่บอกอะว่าถ้ามันมีการกระทำผิดกฎหมายอย่างเช่น
ครับ
นะลักลอบเข้าเมืองหรือปลอมแปลงเอกสารในการเดินทางมันก็
ครับ
ครับ
ต้องมีการดำเนินคดีเพิ่มเติมละ
อืม
แต่อันนี้เนี่ยมันไม่ได้เมื่อไม่มีการดำเนินคดีเพิ่มเติมไอ้ที่มีข้อกล่าวหาบอกว่านะครับมีการปลอมแปลงหรือเปลี่ยนชื่อเพื่อที่จะเดินทางมาประเทศไทยเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเป็นข้อกล่าวหาที่ต้องมีคำอธิบายตามมานะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ต้องมีเอกสารหลักฐานอะถูกไหม
ใช่
เวลาตม.จับกลุ่มหรือควบคุมตัวเนี่ยมันก็ต้องยึดพาสปอร์ตไว้ก่อนตรวจสอบว่าไอ้บุคคลที่ดำเนินการควบคุมตัวไปนั้นเนี่ย
อืม
เป็นใคร
อืม
ถูกไหม
ครับ
ถ้าบอกว่าอ้าวถ้าโจชัวหว่องแล้วถ้าชื่อมันไม่ตรงมันไม่บอกว่าไอ้โจชัวหว่องมันเป็นภัย ต่อความมั่นคงของทุกประเทศทั่วโลก
อืม ครับ
อืม
นะแล้วถ้าชื่อปลอมมามันก็ไม่น่าจะใช่โจชัวหว่องนะ ถูกไหม
อ่า
ถูกไหมล่ะเออก็ไม่รู้สิครับก็นะเป็นสิ่งที่นั่นแหละครับทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องอธิบายอย่างต่อเนื่องอ่ะ
อ่า อ่า ก็เห็น
ก็ต้องชี้แจงมาก็เพราะว่าก็อย่างเหมือนเหมือนอย่างที่ว่ากันเนี่ยเมื่อวานผอผู้บัญชาการสตม
อ่า ครับ
ครับ
อืม
พูดไปอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
บอกว่าไม่มีไม่
อืม
ไม่รู้เรื่อง
ได้มีคนเข้ามาไม่รู้เรื่อง
อ่า
ใช่ไหมวันนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดเอง
ครับ
ว่ามีว่ามา
อืม
โฆษกคสจริงๆแล้วมันย้อนแย้งกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็คือเมื่อวานเนี่ยคสชบอกว่าก็มีสิทธิ์ในการที่จะควบคุมตัวแล้วก็ผลักดันออกนอกประเทศ
อืม ครับ
ครับ
อืม
แต่สตมเนี่ยบอกว่าไม่รู้
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกเอาก็เนี่ยก็ดำเนินการตาม
ตรวจคนเข้าเมือง
วิธีการ ตรวจคนเข้าเมือง
อ่า อ่า
และสิ่งสำคัญก็คือไม่ได้ห้ามถ้าจะสกายมา
อ่า ก็ใช่ก็จริงๆเรื่องของเปลี่ยนชื่อเนี่ยก็เห็นบอกว่ามีสื่อหนังสือพิมพ์ดังก็เอาไปพาดหัวเลย
นะฮะ
แล้วก็ล่าสุดทางด้านของเนติวิทย์ที่วันนี้เขาจัดงานนะเคนบอกว่าจะมีการไปเรียกร้องให้ทางสื่อที่ออกมาพาดหัวนี่แหละ
อืม
แสดงความรับผิดชอบหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ได้การไม่ได้มีการเปลี่ยนชื่อ
เออไอ้สื่อฉบับไหน
เออ พูดได้ใช่ไหม
ได้ไม่ไม่ได้
แล้วก็เดลี่นิวไง
อ๋อก็ได้ก็ก็ได้นะทำไมยังไม่ได้
ก็ก็บอกว่าขนาดเป็นสื่อเก่าแก่นะ แล้วก็ลงเนี่ยไม่มีการตรวจเช็คข้อมูลอะไรก่อนเหรอ
อืม
นี่ประมาณว่าที่เนติวิทย์พูดในงานที่จัดวันนี้นะ
ก็
อืม
นะบางทีได้ข้อมูลมาก็อาจจะช่วงชิง
อืม
ความได้เปรียบในแง่ของการนำ
อืม
ความเร็ว
เสนอข่าว
อืม
ไม่ได้รีเช็คหรืออะไรอย่างไรก็เป็นเรื่องละของกลุ่มนักศึกษาที่เขาเชิญมา
อืม ครับ
ก็คงจะไปเรียกร้องกันต่อว่าจะมีความรับผิดชอบ
อืม อืม
อย่างไรต่อกรณีที่เกิดขึ้น
ครับ
ครับ
นะแต่อย่างไรก็ตามแต่ครับทางด้านของ เลขาธิการนปชนะครับนายณัฐวุฒิใสยเกื้อก็บอกว่าเรื่องของการผลักดันโจชัวหว่องออกนอกประเทศเท่ากับเป็นการปฏิเสธหลักการประชาธิปไตยทั้งทั้งที่มีวิธีการที่จัดการเนี่ยจะจัดการเรื่องนี้ที่ดีกว่านี้นะครับแล้วก็ออกมาเหน็บด้วยว่ามาตรวัดความอายเนี่ยมันต่างกันน่าอายกว่าชาวบ้านนุ่งกระโจมอกอาบน้ำกลางถนนซะอีกครับ นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชนะครับบอกว่ามาตรวัดความอายของคนนั้นเนี่ยไม่เหมือนกันนายกรัฐมนตรีไม่ชอบใจและอายชาวโลกฮะที่ชาวบ้านนุ่งกระโจมอกอาบน้ำกลางถนนแต่สำหรับตนนั้นเนี่ยคือการต่อสู้ของประชาชนตัวเล็กๆที่พยายามทำให้เสียงของตนดังพอที่จะทำให้ผู้มีอำนาจได้ยินพวกเขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับผู้มีอำนาจนะเป็นการประท้วงอย่างเจียมเนื้อเจียมตัวเท่าที่คิดวิธีได้ตนไม่รู้สึกอายเลยฮะแต่กลับชื่นชมและเอาใจช่วยให้เขาได้ตามที่เรียกร้องและเชื่อว่าสังคมโลกก็จะไม่ประณามเราด้วยในเรื่องนี้นะครับนายณัฐวุฒิบอกว่าแต่ที่รู้สึกอายมากๆก็คือการควบคุมตัวโจชัวหว่องแล้วผลักดันออกนอกประเทศไม่ว่าจะอธิบายอย่างไรแต่ความหมายคือเราปฏิเสธหลักการประชาธิปไตยตนเข้าใจและไม่ขัดข้องเรื่องความสัมพันธ์กับมิตรประเทศแต่คิดว่ามีวิธีจัดการที่ดีกว่านี้ได้ฮะแทนที่โจชัวหว่องจะมาพูดวันสองวันแล้วกลับไม่เสียหายอะไรนะครับเพราะถึงไม่มานักศึกษาที่จัดงานเขาก็พูดแบบเดียวกันอยู่แล้วแต่ฝ่ายรัฐกลับทำให้คนพูดถึงเรื่องนี้กันทั่วโลกและคงพูดกันต่อไปอีกนานด้วยนะครับตนไม่ได้หาเรื่องรัฐบาลตอนนี้กำลังเอาใจช่วยให้ท่านเนี่ยเดินตามรถแมพได้โดยเร็วเพราะถ้าชักช้าการไหลลงของคะแนนนิยมอาจหนักหน่วงมากกว่านี้นะครับเพียงแต่บางเรื่องเนี่ยไม่ควรทำให้เป็นเรื่องใหญ่ก็ไปทำถ้าไม่อายตนก็อายแทนก็ได้เออนะคุณณัฐวุฒิบอกอย่างนั้นนะทำไมอายเนี่ย
ครับ
ผมอายแทนก็ได้ นะฮะ
อืม
อายแทนกว่าการที่จะมีคนไปนุ่งกระโจมอก
ครับ
อาบน้ำกลางถนนซะอีก
อืม
อืมนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับโจชัวหว่องนั้นก็ถือได้ชื่อว่าเป็นเยาวชน ที่ ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในโลกเหมือนกันนะ
เออ
อืม
ในโลกประชาธิปไตยอาจต้อง
ครับ
ครับ
ต้องวงเล็บไว้อย่างนี้นะเพราะว่าวันนี้เองเนี่ยเขาเองก็มีการไปตั้งพรรคการเมืองนะ
ครับ
ใช่ไหมที่ฮ่องกงอ่ะ
อืมครับ
อ่าก็ในการที่จะ
เดโมซิสโต
อ่าเพื่อที่จะดำเนินการเขาเรียกกิจกรรมทางการเมืองแบบเต็มรูปแบบนะครับก็เดินตามเส้นทางอย่างนี้
อืม ครับ
แน่นอนนะโจชัวหว่องเดิมทีเนี่ยมีกำหนดการจะเดินทางมาประเทศไทยเป็นเวลาสี่วันนะ
ครับ
ก็เดินสายไปพูดเวทีของจุฬาแล้วก็ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อืม
เขาก็ยังบอกว่าโอ้ชื่นชมนะที่มหาวิทยาลัยใหญ่ของประเทศไทยสองแห่งเนี่ย
ครับ
จัดกิจกรรมแล้วก็จะเชิญตัวเองมาพูดคุยในเรื่องของประชาธิปไตยในเรื่องของการรณรงค์เพื่อสิทธิและเสรีภาพ
อืม
นะตามสิทธิที่พึงมีพึงได้แต่
ครับ
อืม
กลายเป็นว่าไม่ก็ก็นั่นแหละย้อนกลับไปดูนะครับ Facebook ของโจชัวหว่องเนี่ย
อา
เขาก็บอกอยู่แล้วว่าก็ ก็ไม่คาดหวังนะว่า ก็ไม่รู้ว่าชะตากรรมของตัวเองเมื่อเดินทางจาก <laughs> ฮ่องกงแล้วมาถึงสนามบินที่ประเทศไทยเนี่ย
อืม ครับ
อะไรจะเกิดขึ้น
ครับ
อืม
เขาก็ไม่มั่นใจเพราะเขาบอกว่าเขาเองเนี่ยก็เคยถูกส่งตัวกลับตอนเดินทางไปมาเลเซียหนหนึ่งละ
อืม อ๋อ
แต่ตอนนั้นเนี่ยคือพอเข้าใจได้เพราะมาเลเซียเนี่ยใกล้ชิดกับจีนอยู่แล้วไง
ครับ
นะครับ
ก็พอเข้าใจได้
อืม ก็พอที่จะสื่อสารกันได้นะครับ
แต่พอมาบอกว่าที่ประเทศไทยหวังว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
อืม
<laughs> มองโลกในแง่ดีแต่เขาก็พอที่จะรู้มาเราๆอยู่แล้วว่านะครับสถานการณ์ของประเทศไทยเป็นอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการเคลื่อนไหวของกลุ่มก้อนของนักศึกษานะ
นั่นน่ะสิครับ
ครับ
อืม
ก็เราจะเรียกว่าขบวนการนักศึกษามันก็กระไดอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วชื่อที่เขาเรียกคือขบวนการประชาธิปไตยใหม่
ครับ
อืม
น้องๆนักศึกษาที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยแต่มันคงไม่ถึงขั้นเป็นขบวนการที่ใหญ่โตอะไรล่ะ
ครับ
อืม
นะแต่ว่าอย่างน้อยจุดยืนที่มันยิ่งใหญ่ก็คือจุดยืนในเรื่องของการเรียกร้องประชาธิปไตย
นะครับ
นะอ่ะก็วันนี้ครบรอบ
ครับ
สี่สิบ ปีเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า
นะครับ
นะครับมีเวทีที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับมีอาจารย์มีนักวิชาการมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์พูดถึงเรื่องนี้
เยอะแยะมากมาย
นะ
กันหลายเรื่องหลายประการทีเดียว
นะ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามกันในช่วงหน้า
ครับ
เอาละช่วงนี้ต้องพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
ครับ